สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดไข่ทั้งหมด192 ฟองนะครับผมเป็นไข่จูราสสิกนะครับเอ้ยไข่จูราสสิกผสมไข่สโนว์นะครับ ทั้งหมด192 ฟองนะครับ เป็นไข่กระดูกนะตอนนี้เนี่ย รับไปเต็มเลย เนี่ยมันก็จะได้ตัวพวกนี้นะครับ ไข่กระดูกนี่ครับ มันจะมีขั้นต่ำก็คือหมีครับขึ้นมาก็แรดดีขึ้นมาก็แรดมี 29,000 นะครับแรดอยู่ที่ 35,000จิงโจ้อยู่ที่ 38,000คิงคองอยู่ที่ 42,000นะครับหมาอยู่ที่ 67,000นะครับขั้นต่ำ กองอยู่ที่ 130,000แล้วก็มังกรนี่อยู่ที่ 140,000คาปิบาร่านี่รู้สึกว่า 160,000มั้งแต่ยังไม่ผิดนะ มาครับเปิดเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้าละ เอ้ยเดี๋ยวลืมกดโชค นี่นะครับเริ่มแรกผมมีอยู่เกม นี่นะ 8,000 นะครับมาดูว่าทั้งหมดมันจะได้เท่าไหร่ กดทำยาโชคก่อน ขวดมาครับไม่ได้ซื้อโทษอะไรนะเขาเรียกอะไรอย่างเนี่ยไม่ต้องรอเปิดเลย ตัวนี้ต้องมาบ้างแล้ว <coughs> เหล็กนิดนึงนะครับผมเปิดหลายเกมผมเล่นอีกภาคด้วย เล่นหลายภาคครับตัวนี้ เห็นแล้วตัวละ130,000แล้วค่อยว่าค่อยดูครับ ค่อยดูครับค่อยดู ค่อยดูนะครับผม192 ฟองนะครับตีฟองละ2 บาทอ่ะ2 บาท2 บาทแล้วทั้งหมดกี่ฟองวะ <laughs> เฮ้ย2 บาทคูณ192ก็ตีไปเกือบ400นะ ตัว170,000มา มีตัวแบบตัวหลงๆไหมตัว500,000เนี่ย600,000เนี่ย400,000 500,000 600,000มาหน่อย หลงมาหน่อยเว้ย ฮิปฮิปฮิปหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ มีก้อนตัวใหญ่บ้างปะดูกันมีอะไรตัวใหญ่บ้างปะ ตัวนี้ตัวเท่าๆกันเดียว ไม่มีตัวใหญ่ <laughs> นี่ครับ ได้สูงสุด 260,000นะเฮ้ย 260,000ตัวอะไรอ่ะ 260,000นี่ไงครับได้กอง 260,000ตัวหนึ่ง ปึ๊บแล้วก็200,000ได้มี 200,000อีกนะ 200,000 200,000ตัวไหน 200,000เอ่ย ตัวไหน 200,000เอ่ย ใช่ 200,000ตัวไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมดูมูลค่ารวมเท่าไหร่วะ เดี๋ยว ตัวนี้อยู่ตรงไหนแล้วตะกี้อ๋ออยู่ตรงนี้ ผมตั้งก่อนแล้วก็ดูใหม่ก่อน อยู่ที่ 10M นะครับ200 ใบก็ได้ 10M ก็ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมหาตัว200,000ให้เจอก่อนนะ อันนี้260,000ที่เพิ่งตั้งไปตะกี้ นี่170,000มี140,000เอาเดี๋ยวผมกู้แต่ตัวดีๆก่อนนะตัวดีๆไม่ได้กี่ตัวนะ นี่ มังกร นี่มีแรดจะ330,000ด้วย นี่มังกร เดี๋ยวดูทีละแถวเลยนะแถวแรก หมดแถวสองนี่มีกอง แถวสอง หมดแถวสาม มีมังกรนะครับ แถวสี่ แถวสี่นี่ก็มีนะคิดพูดไปแล้วสองตัวแถวห้า แถวห้า แถวงานเงียบกริบครับแถวหกนี่มีสองตัวนะครับติดกัน แถวหกสองตัวสามตัวแล้วแถวหกอ่ะ ตัวแถวหกลั่นอยู่แถวเจ็ดครับ แถวเจ็ด นี่มีหนึ่งตัว แถวแปดครับแถวแปดมีมังกรหนึ่งตัว แถวเก้าครับ แถวเก้าไม่มีสักตัวแต่หมาตัวละ100,000เนี่ยหมา130,000นี่ ก็ไม่แย่นะ แถว10ครับแถว10มีกองหนึ่งตัว กองสองตัว แล้วก็แถว11แถว11มีหนึ่งสองสาม ตกแถวละตัวสองตัวนะก็ได้อยู่แหละ เนี่ยหมาตัวละแสนอีก แล้วก็เรามาดูตรงนี้นะครับวิธีดูว่าตัวไหนเยอะสุดนะครับเนี่ยตัว200,000ผมยังไม่กู้ไปเลยเนี่ย ตัวอะไรคือ200,000อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ200,000ไม่แน่ใจอ่ะมันคือตัวอะไร200,000อ่ะ ต้องตัวใหญ่มากแน่ๆเดี๋ยวจะ200,000อ่ะ นี่ลิง80,000ก็ดีนะ แล้วคือตัวไหน200,000อ่ะ หาไม่เจอ ตัว200,000คืออะไรอ่ะ เออนี่ไงหมา200,000ก็ว่าอยู่ ถ้าหมาตัว200,000นะครับแล้วก็เหลือตัว120,000 120,000ตัวไล่ลาวนี่น้องเบ้านี่120,000ตัวไล่ลาวนี่ ตาลายนะครับ <laughs> นี่หมาตัว90,000นะครับ ตัวเดียวไปทำฟาร์มหลักๆต่อได้ครับประมาณนี้แหละ ตัว120,000อยู่ไหนวะ ตาลายเหลือเกินครับ นี่ตัว80,000ก็ได้นะนี่ตัว80,000นี่ไง120,000จะละ แล้วก็ลองจาก120,000มีถึงแสนนี้ไหม80,000แล้วอ๋อนี่หมดแล้วครับก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ดีๆ เดี๋ยวผมนับก่อนนะ กองนี่ตกตัวละ10 บาทนะครับหมานี่ตกตัวละ8 บาทนะตัวแสนนะ นี่4 8เดี๋ยวตัวดีๆนะได้ประมาณ4 8 12 16 20 24ตัวนะครับตัวแสนนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าก็พอได้นะไม่ขาดทุนนะ หรือขาดวะเกือบ400 <laughs> ก็ขาดได้แหละประมาณนี้ครับผมไว้เดี๋ยวผม มีใครอีกเดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันครับผม